Crying in your head, in your head, zombie, zombie, zombie. What's in your head? In your head.
สวัสดีครับทาสแมวทั้งหลาย วันนี้อยู่ในเกม โอ้พระเจ้าลืมชื่อเกมได้ไงวะ ก็เป็นเกมแบบแนวผู้หญิงอนิเมะแบบผู้หญิงอะแล้วก็สู้กับซอมบี้ ซอมบี้บุกโลกอะ แค่นั้นกูจำได้แค่นี้แหละเปิดเสียงแป๊บหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ไม่มีคลิปจะลองหาเกมไม่อะไรไม่ได้ นอกจากเกมนี้นี่แหละ ที่จะให้เล่นแหละแก้เหงา โอเค งั้นเราสร้างนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง
組み立てが完了しました。
โอเค งั้นก็ กลับบ้านก่อน เราเล่นเพิ่งเมื่อกี้ เกมนี้ก็ดีนะ สามารถสร้างบ้านได้ด้วย ผมชอบแนวผจญภัยไง มีสร้างบ้านแล้วก็ไป บุกซอมบี้แล้วก็ฆ่าซอมบี้ แล้วก็เอาของมา เหมือนเกม GTA นี่แหละ มั้งนะ มั่วเอา โอเค ใช้เลย ตั้งตรงหน้าบ้านนี่แหละ โอ้ มันเหมือน ชีวิตจริงนี่แหละ อยู่ในบ้านแล้วก็มีน้ำ กาน้ำร้อนอยู่หน้าบ้านนะ โอ้ยตายเหอะพูดยากชิบหาย โอเค เอาของก่อน เล่นตอนแรกหาของเก็บไม่ได้เลย โอเค ทีนี้ก็หาผู้หญิงคนนั้น อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกกระโดดแล้วกันนะ มันไม่มีซับไทยให้อ่านนะ โอ้พระเจ้า กดไปไหนไม่ได้เลย งั้นครับ
組み立てが完了しました。
ฟาร์มแล้วกันนะ เอาไว้แถวนี้ แถวนี้นี่แหละ รอแป๊บนึงนะ เกมมันโหลดช้า แล้วต้องอัพไงวะ ต้องหาฟักทองเหรอ โอ้เจ็บคอ ขอเงียบก่อนนะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวค่อยพูดกัน
そんなことしないでください。そんなことしないでください。そんなことしないでください。
โอ้เข้าใจแล้วต้อง เอาเมล็ดฟักทองเข้าใส่ เงียบไปเลย ไม่มีอะไรหรอกก็แค่หาซอมบี้ตีเฉย
よろしくお願いします、指揮官様。よろしくお願いします、指揮官様。話している暇があったら
โอเค
考えてください。
10 นาทีแล้ว เดี๋ยวขอครับเตียงก่อน ให้ตายเหอะ กูต้องไปตัดหญ้า ขอดูซิของเยอะแค่ไหนกันเชียว ต้องหาของก่อน
組み立てが完了しました。
โอเคครับ เสร็จแล้ว ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ ถ้าใครใจดี สำหรับวันนี้ขอจบรายการเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ